อะไรเหรอ
เมื่อวานไงว่าเราจะไปรอเธอตรงฝั่งนู้นไง แล้วเราก็เพิ่งเจอถังขยะตรงนี้ไง
ไอ้เนาะช่างกล้า
เจ้าละ
ไม่รู้เด้อเพิ่ง มา
โจ้ย
เฮ้ย
โจ้ย
นี่ครับ เมนูกับข้าวนะครับวันนี้
โอ้วันนี้ห้องน้ำเอี่ยมเลยไม่ลื่นไม่อะไรเลย
ฮะ
วันนี้ครับ
ห้องน้ำลื่นเลยใช่ไหม
ไม่
เฮ้ย ลื่นลื่นก็จบข่าวเลยพี่
ไม่ลื่นไม่ลื่นวันนี้ไม่ลื่น
นึกว่าห้องน้ำลื่นเลย
เอาแล้วพี่ต้องเอาไปฝากย่าตอนวันไหนอะ
เป็นพรุ่งนี้แหละ
ฮะพรุ่งนี้เย็นเลยเหรอ
การเชื่อมต่อช้า
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
เหรอ แล้วพี่เอโดบกาแฟไปเท่าไหร่
เฮ้ย ถามพี่เอ๋ถาม
เหรอ
กินกาแฟทุกวัน
พี่เอ๋ดูทุกวัน
กาแฟดำหรือว่ากาแฟอะไรฮะน่ะ
ขาดไม่ได้เลย
เอาเชื่อเชื่อ
กินได้ทุกกาแฟเลย
เอาให้มันดีดเลยใช่ไหม
โอ้ถ้าไม่ได้กินปวดหัวมาก
เออ
จริงเหรอพี่ นี่นะครับคือการไลฟ์สดนะครับ
เอาที่ไม่ตอน
การเชื่อมต่อช้า
ที่แกตะโกนเรียกอาทิตย์นี้
อันนี้ไม่ดิไม่ดิ
เพลงมันดังจริง
เอาพวกผมขึ้นรถปุ๊บ
เอาเลย
ด้านไหนเมื่อวานเหรอ
ไปไหน
ไปไหนเธอไม่ถอดไม่ต้องร้องเลย
ไม่ต้องมาอยู่กับเราเลย
ไปทาง
ไม่มั่ว
จะเพี้ยนปากอะไร
เออ
เยอะไปเล่นเยอะ
เบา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 อะไรไหวอยู่วะเจ็บ
เมื่อเย็นเราไม่ได้สั่งกับข้าว
แล้วพุธนี้ครูชนพัฒน์ก็ไม่มานะคะ
ไปผ่าตัดยายนะฮะ
ตาใช่
เขาเป็นอะไรอ่ะ
ต้อหินต้อหินบล็อก
ครับพี่นุชครูกศนของพี่นุชชื่อครูดาวเหรอ
ใช่เขาบอก
ไอ้วันนี้พวก
การเชื่อมต่อช้า
ไอ้พวกสัมภาระเรียนวันศุกร์กัน
เออเขาเรียนวันศุกร์ของเราวันพุธ
อ๋อเหรอ
แยกเป็น
อันนี้ครูเขาสอนเลยตัวต่อตัวเลย
เนี่ย
เขาไม่ให้เข้ากลุ่มใหญ่
อืม
เขากลัวเราไม่ได้ยินเพื่อนเรียกมั้งไม่รู้
เออ เพราะว่ากรณีพิเศษ
แล้วก็
เสียงครูดาวเป็นไงเสียงเหมือนอะไรนะพี่
แต่มันพูดดวงแก้วเลย
การเฉือนนะคะ ของ
ของแด่
อะไรนะได้ยินครูเรียกเปล่า
ได้ยินเขาเรียกเปล่า
ไม่นึกเลย
ได้ยินค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ไม่ของนะคะ
ของควายนะคะ
ไปทางคือครูดวงแก้วนิดนึงอ่ะ
ของควาย แตกแล้วมั้งหน้าอกอ่ะ
ตีกันนะ
โอ้ใครอาบน้ำมันอ่ะ
อ๋อโอ้ย เด็กนั่ง
เยอะ
โอ้ยสบายตูปิง
การเชื่อมต่อช้า
ทำอย่างนี้เลย
เอานี้ผสมเข้าไปเรียกพี่นุกดิ
พี่นัทพี่นัทพี่นัท
ไม่เป็นไร
ลบเลย
ฮัลโหล
หมอควายอะไรอ่ะ
เออ
อย่ามาว่าพี่สาวหิวเลย
เฮ้ย
อยากให้พี่สาวมาหาอีกว่ะ
อีควาย
นี่แม่โมโห
ไอ้เจ้าไอ้เดี๋ยวไอ้จิมมันแตกเรา
เดี๋ยวอยู่ไหน
เนี่ยแอบเนี่ย
เนี่ยจะเออ
โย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 
สมมติเมฆจะแอบครับ
เดี๋ยวมาดูเลยเนี่ยเราจะทำอะไรนั่ง
เฮ้ยยังไงยัง
เจาะเขาเจาะเขา
อันนี้ใคร
เดี๋ยวหมาจะทำอะไรนะ เดี๋ยวหมาจะกลับเราเลย
เออ จะอูแออูแอ
พี่มือมึงไปเร็ว
มันจะ
การเชื่อมต่อช้า
ไหล
ของสดของสด
เนี่ย
ตอดตอด
แล้วก็
ชูมือขึ้นเหนือศีรษะ
ปน้ำ
แล้วก็
ชูมือขึ้นเขย่าฟัง
เย็ดเว้ยจะไปเอาโทรศัพท์มาให้ลบก่อนนะ
ไม่เอาไม่ลบแล้ว
เดี๋ยวเนี่ย
อ๋อ
แต่
นึกมั่ว
แล้วก็ ถีบ จับยังไงจับยังไง จับยังไง
นี่ทำอะไรกันแม่
อ๋อแย่ไหทอง
ต่อยต่อย
อ๋อนักมวยลุมพินีนะ
เจ้าจริงมันแกล้งเราอ่ะ
ไอ้ไก่มันแกล้งเรา
ไอ้ทีแม่มันกระโดดหล่น แล้วก็
อ่ะปิวปิว
ไอ้ปิวแหลวโว้
มิจการนี้มันแต่อ่างเรา
อย่ามาดอนอย่ามาดอน
การเชื่อมต่อช้า
การเนี่ย
อะไร
กันทีค่ะ
ตบปาก
กระเด็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยเมฆทำในพังนะ
อ๋อทำแก๊ส
อะไรแก๊สวะ ไม่
เฮ้ยจะพาไป
<laughs> มันลวก
เฮ้ยไป
อะไรกันนะ
ไปยงมาไปยงมา
ฮะ
น้ำมันรู้อ่ะ
ตายแล้ว
ลงไหน
เที่ยว
ไม่โต
สีอะไรวะน่ะ
มาทางไทย
มังกะโลโต
มันบ้าเลยเดี๋ยวกูจะเลิกเดี๋ยวเราจะจับไปเลิกไปลบกับเขมรเดี๋ยวก่อน
มังกะโลโต
อยู่ไหนบุรีรัมย์
วาย
อุ้มอันนี้อุ้มจัดการ
เลิก
การเชื่อมต่อช้า
ลูกกูไอ้สัตว์กูดาราดิ
ดาราบัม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 
โทษโทษโทษ
หนูกันละ
บ้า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 
อันนี้
ไอ้บ้า
อันนี้นี่คุยกับคนนั้นเลย
อ๋อ
เขมรเนี่ย
เออ
อะไรวะเจ้า
อร่อยไหมกินยังพี่นุช
ฮะ
กินยัง
อย่าดูดิ
อะไรนะ
อย่าดูดิอย่าดู
อะไรนะครูศาสนาชื่ออะไรพี่นุชครูดาวเขาอายุมากแล้วเหรอพี่นุช
เออดัง30 40กว่าเอง
แล้ววันพุธนี้พี่นุชต้องเรียนอีกไหม
ไม่ครับวันพุธวันพุธ
วันพุธที่ถึงเหรอ
แต่ว่าเราทำความบ้านของที่เขาให้ทำเมื่อวานก่อน
ทำเสร็จยังวะน่ะ
ยังไม่ได้ทำเลยทำพรุ่งนี้
เขาให้ส่งมาที่ไลน์เขาเหรอ
การเชื่อมต่อช้า
ฮะ
จริงๆแกไม่อยากให้พกไปหรอกเพราะมันมีไอ้นี่ไงสแกนใบหน้าแก
อะไร
บัตร
นี่
มันมีที่สแกนพกสแกนใบหน้า
เป๊ะ เป๊ะปากหน่อยนะได้แกะหัก
หักหักกระแทกกระแทก
แม่
อะไรจะทากวะ
บางกเลย
ทำไมต้องแสบ
เดี๋ยวพี่ชายไม่เอาบัตรด้วยนะขอโทษขอโทษค่ะขอโทษดีๆดิโทษดีๆดีอันนี้ใครแม่อันนี้ใครอ่ะ
อะไรอะไร
อันนี้พี่ชัยพูดดิ้ว
โอ้โหแล้ว
ช่วยเช็ค
แม่สมมติแม่ยังนั่งอยู่แล้วก็ว้ายหนวดไหม
ไปไปไปก่อน
ว้ายหนวดไหมดิ
เยอะดิ
แล้วพี่กินอะไรอ่ะ
กินก็เล่นอย่างเดียวแล้ว
การเชื่อมต่อช้า
พี่ลงมาแล้ว
มาน้อยเลย
มาพอกำกาเดี๋ยว
พอกำกาก็คือกลางๆ
ยังไง
มาพอกำกุมกา รอมาพอลำลูกกา
อย่าดูดิ
ฮะ
อย่าดูดิ
ยังไง
150เหตุ
นี่
ทำอะไรกัน
ลบข้อความ เพราะอะไร
ให้คือ เดี๋ยวเราค่อยไปอาบน้ำปุ๊บ
ไม่ให้ไป
หยิบอะไร
ไปเลย
หยิกลูกดาก
ไปเลย
เมฆอ่ะสมมติพี่เมฆกำลังอาบน้ำครับ น้ำไหล
ว้ายน้ำไหลเว้ย
ไอ้บ้า
นี่
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
ตอนใกล้ตอนเดือนสิงหาไง
เออ
นั่นแหละที่พี่เมฆกับพี่จงรักเล่นกัน
นี่อะไรนะคือชื่อแล้วไม่ได้อยู่นะเดือน
ได้ได้เว้ยได้ได้ไอ้อันนี้ตอนเดือนสิงหาที่ไม่นี่
การเชื่อมต่อช้า
ไม่ใช่
เฮ้ย
ว่ายน้ำไปไหน
ที่เล่นกับพี่จงอ่ะ
ได้เว้ยได้
ที่ว่าเสียงดังก็ถึงบ้านนู้นอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ยังไง
เออ
ใช่เหรอ
เออได้ได้
เออไม่คือ
แล้วก็อ้าวแล้วที่คุณน่ะอ้าวคุณน่ะทำอะไร
อายบอกเบาหน่อยเบาหน่อย
เก่งเหรอ
ถ้ามันดังไปถึงบ้านผมไม่ได้
ไม่ถึงหรอกมีคนที่บอกเลย
เออบอกเลย
เฮ้ยเบาหน่อยเบาหน่อย
แล้วพอแขกมาเลี้ยงตอนอาทิตย์
อ่ะเนี่ยมาดิ
เนี่ยพวกแกเนี่ยเสียงดังถึงจะไม่เดียว
ใช่ไหม
พวกแกเนี่ยเสียงดังถึงจะไม่เดียว
เออจริง
เออดิ ดังดังไปถึงบ้านเขาแต่ที่จะได้ไม่ถึงหรอกมีคนไปบอกกัน
เดี๋ยว
นี่แหละเฮ้ยเด็ก
ที่พิมพ์คำว่า
เก่า
เมืองหกเลย
โต๊ะ
ซอยห้า
การเชื่อมต่อช้า
เดี๋ยว
เนี่ย
สามอะไร
3 4
สาม
3 4
เดี๋ยวไปถามแกตอนเช้าว่าบัตรจะให้ไปเอาตอนไหน
ชอบหน้านะเมฆนะ
วันอาทิตย์ครู มีธุระครูต้องไปต่างจังหวัดอ่ะ
โอ้แล้วพวกบัตรนะครับ
ก็แล้วแต่มึง
อู้ดา เพราะมันมีสแกนไปหน้า
ไม่มีไม่มีอย่ามาเถียง
โอ้
อันนี้เดี๋ยวนี้
อ๋อ
อ๋อนี่
พอถึงบริษัทเอ้ยพอถึงธนาคารนี่
อันนี้เอาเขาไม่ต้องไปอ้วนนี่
ไอ้อ้วนดูวันดูวัน
ไม่เอาเจ้าหน้าที่ถามเมฆเลย
อ่ะอ้วนมันจะเอาเงิน
เรื่องเอาเงินสดนะ
โอนเข้าบัญชีคุณลง
เอออะไรเลย
เอาทำไมครับเนี่ย
อ๋อมาดิ
อ๋อผมไม่รู้เรื่องครับ
การเชื่อมต่อช้า
เขาเป็นใคร
เดี๋ยวตีตายนะ
ผมเลย
ตีเฮ้ย
ท้อง
เฮ้
เต้น
ไอ้โต้
อะไรอ่ะ
ไอ้โต้การ ไอ้โต้ไอ้การ
ดูพอพี่ชัยไปโจล่าเลยเนี่ย
ทำไมถ้าเขาอยู่ไปแล้ว
แอบจะดิ เอออะไรไปดิ
ฮะ
โอ้โห ว่าพี่ช้างเป็นอะไรดีวะ
นึกไม่ออก
เบื่อกับข้าวนะ กินสามสี
อาจจะกินข้าวมันเป็ด
อะไรข้าวมันไก่
วางวาง
อาจจะ
โจ้สั่งเครื่องในเหรอ อย่า
ฮ่า
ไปอ่ะ
เดี๋ยวสักพักก่อน
มึงอย่างนี้เลยเป็นไงเป็นไง
บอกเด็ก
เออเออเออ
การเชื่อมต่อช้า
อะไรโลก
อะไรอะ
อืม
อาบน้ำแล้วสบายแล้วให้ไปแช่ผ้า
อาบได้เลย
อาบแล้ว เฮ้ย
มันทำตาปัจจุบัน แอฟริกาใต้แอฟริกาใต้
อะไรของมึง
ไม่มีอะไร
แอฟริกาใต้
เอา
เกี่ยวอะไรมาลงใต้เหรอ
เออ
ต้องเร่ง
ตื้อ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 
ต้องเร่งแอร์โอ้ยเมื่อวานเราเร่งแอร์ตลอดทางเลยใช่ไหม
เออดิเออดิ
เออ
แม่งร้อน
วันนี้พวกเขาเรียนกันเยอะใช่ไหม
ได้แล้วตังข้าวเบรกที่พี่เมย์นี่
เสร็จแล้ว
แหกแม่แหก
มันจะมีวันศุกร์วันเสาร์
เออเออ
วันพุธ
แล้วคาดเข็มขัดในเราเลยมันก็เด้งไป ทีเดียวยังไงมิตรกำลังจะเอาข้าวให้เราได้ไหม
นะพอรถเลี้ยวเข้าแล้ว ปั้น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 หนึ่งเด้อ
เราเอาเข็มขัดออกอยู่ไหม
การเชื่อมต่อช้า
อ๋อขากลับเหรอ
หาไป
ถึงโทรศัพท์แล้ว ตอนที่นะพรโทรมาที่คุยเรื่อง เรื่องนวด
ถึงนี่ดิ
อะไรไปทิ้งเหรอ
เฮ้ย
ให้เด็ก
19:30 น.
ทิ้งสองกล่องเลยดิ
ลืมฝากทิ้งของกล่องเรา โอเคเดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน
เพราะอะไร
แม่แม่แม่อะไรอีกคนนึง
แม่คนที่สาม
ไม่ได้
แม่เป๊ปดิ
แม่แป๊บ
จำได้ไหมเป็นแม่ใครวะ
ยื้อ
เมื่อเป็นกินนา
เนี่ย
105.5เมกะเฮิรตซ์
2 ทุ่มแล้วเหรอ
ฮะสองยังอ่ะ
อ๋อเหรอตกใจหมด
ตกใจ
นะ
ไอ้ตกใจ
แม่งหก
ฉีแม่งเออเออ
เอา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 เจ้าเอา
เดี๋ยวโทรจะฟ้องเลย
เอาเอาดิแม่ดิ
อ๋อผูเนาะ
เยอะ
เอาเอาดิ
ฮะ
การเชื่อมต่อช้า
โทรหาหนึ่งดีกว่า
นิดเมื่อ
ไม่ไปหรอกไอ้ควายโอ้โหดิ
นี่ไงกำลังหาหนึ่ง
เฮ้ย
อะไรเหรอ นี่ ได้
ฮะ
ได้ไง
โอ้โห
มีปัญหาอะไรอ่ะ
พี่เอ๋ชื่อเฟซว่าอะไรพี่เอ๋
เอาเลยเฮ้ย
อ่ะขาใหม่เพิ่ม
ไปหาพี่เอ๋กัน
อะไรมาหาพี่เอ๋วะ
แล้วเมื่อวานนี้ไอ้เอ๋นะคะ
ฮะ
ไอ้เอ๊
แล้วเรียกพี่เอ๋เป็นเอนะเฮ้ย
แล้ว
เรียกที่อื่นก็เป็นละไอ้อื้อพี่อื้อ
เดี๋ยวเราจะอยู่กับใคร
อยู่กับแม่คนที่สาม
หาแล้ว
ไปไหนอ่ะ
เมื่อวานนี้นั่งเรียกพี่เอ๋ยังไง
พี่เอ
ไอ้เอ๋ทำอะไรลงครัว
การเชื่อมต่อช้า
ไม่มี
ไอ้เปิดไฟลงครัว ไอ้เอ๋ทำอะไรลงครัว
ได้นี่ทะเบียน
แล้วอาบน้ำเหรอ
ว่าจะไปอาบน้
เอ้ยเดี๋ยวมาเมีย ตายเลย
ว่าอะไรตาย
เดี๋ยวมาเล่นด้วยเลย ได้เลยฟ้องเปล่า
ำมา
ฟ้องเรื่องความสวรรค์เปล่า
ไปเตียวแต่ อะไรตา
ทำไมลูก นี่พี่อีชามาดูของนี้ก็ได้
ไปเลย เขาจะมาทำอะไรต่อไป
คืออะไรเนี่ย
การเชื่อมต่อช้า
เย้ หนี ตายเลย
เอาพี่เฮ้ย
เฮ้
เอาตีเฮ้ย
เออเออ
เดี๋ยวเธอจะฟ้องนะ
เออ
แล้วให้เราฟ้องเปล่า ฮัลโหลแม่อยู่บ้าน
ให้ใครอ่ะ เอาแยะ
เอาเลย
ใครอ่ะ
อันนี้ป้า
ป้า
ครับ
ฮะ
ตาตา
เอ้าสมมติเด็กลื่นครับ ไอ้บ้าเอ้ย
บ้าเอ้ยควาย
นะจริงนะ
ได้ได้ได้ ได้ได้
นี่ไงตะกร้ามาแล้ว นี่ตะกร้าเตรียมตัวแล้ว
กลับ17เมษเพื่อน
โทรบอกนายงว่า
กลับ
ป้าส้มไม่ได้น้ำพริกมาส่ง
17เมษ53
ปุ๊บปุ๊บ
กลับ คุณต้องการเสร็จสิ้น